โอ้โหขยันขันแข็งมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ที่เราตัดมานี่ฝีมือเราหมดเลยเนี่ยที่กองๆอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
โอ้โหงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคือทำตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมตลอดเวลาที่ไปคุยกับพี่ก้อยมาเมื่อสักครู่นี้ถามหน่อยว่าการที่หนูมาตัดอ้อยเนี่ยหนู มีรายได้จากการตัดอ้อยยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าปกติถ้ามากับพี่ก้อยก็จะได้วันหนึ่งก็ประมาณ200กว่ามัดค่ะ
ไอ้ที่เห็นวางๆอยู่เนี่ยได้200กว่ามัดเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วมัดหนึ่งเนี่ยหนูได้กี่บาทได้กี่สตางค์กี่สิบยังไงบ้างคะ
ก็มัดละบาทค่ะ
ฮะ
มัดละบาท
มัดละบาทเดียว
ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้วปกติเวลามากับพี่ก้อยเนี่ยหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ก็ปกติส่วนใหญ่พี่ก้อยก็จะคอยตัดหนูก็จะคอยมัดค่ะ
เอางี้ไหม ไหนๆพี่มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวพี่ช่วยตัดเอาไหม
ค่ะ
ดีไหมแล้วก็หนูมัดนะคะ
ค่ะ
แต่น้องเจนต้องสอนพี่เต้ก่อนนะ
ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ อันดับแรกพี่เต้ก็ต้องสางใบ อย่าให้โดนตานะคะ ถ้าโดนแล้วจะปลูกไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อต้องสางใบก่อน
ค่ะ
แล้วต่อไปต้อง
ก็ต้องตัดตรงโคนต้นค่ะ
ตัดตรงโคนต้นเลย
ค่ะ
แล้วก็
สางใบออกให้หมดค่ะ
พี่ก็ต้องสางใบต่อใช่ไหม
ค่ะ
จะรู้ได้ไงว่าตาของต้นอ้อยมันอยู่ตรงไหนอ่ะเรามองเห็นเหรอ
ก็จะอยู่ประมาณตรงข้อค่ะ
อ๋อตรงนี้คือตามัน
ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะทำเป็นละแค่นี้แล้วก็เอามากองรวมกันใช่ไหม
ค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวพี่ช่วยตัดหนูมัดนะ
ค่ะ
เอาโย
ก็เป็นความหวัง ให้ยังก้าวเดินต่อไป หากไม่ยอมแพ้คงอีกไม่ไกล ถึงวันที่เป็นของเธอ จงตามความฝันให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
กลับมาชมกันต่อนะครับคุณผู้ชมในช่วงนี้ของรายการคบเด็กสร้างบ้านนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับทั้งผมและก็น้องเจนเองเนี่ยคงต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับนั่งพักกันสักครู่นะครับ เพราะจากเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่างานการตัดอ้อยนั้นโอ้โหเหนื่อยจริงๆครับคุณผู้ชมต้องอาศัยความอดทนอย่างสูงเลยนะครับทำงานกลางแดดร้อนๆนะครับเรียกว่างานการตัดอ้อยนี้เรียกว่าไม่แพ้งานที่ต้องใช้แรงงานอย่างอื่นเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้นะครับเธอสามารถทำได้ทั้งๆที่เธอเองสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับเด็กๆคนอื่นๆทั่วไปเลยทีเดียวนะครับ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตัดอีกไหมเนี่ยข้างหลังนี่เราต้องตัดไหมเนี่ย
ไม่ต้องตัดค่ะ
ไม่ต้องตัดใช่ไหม ซึ่งนั่นก็ดีแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นะครับตัดไปตัดมาแล้วรู้สึกว่า เมื่อยหลังมากเลยครับสงสัยพี่คงก้มๆเงยๆเยอะไปหน่อยเนาะ
ค่ะ
หนูเคยเป็นแบบนี้ไหม
ก็เคยค่ะ ตอนแรกๆก็จะปวดหลัง พอทำไปนานๆก็จะหายปวด
ทำไปนานๆก็จะหายปวดเหรอคะ
ค่ะ
แสดงว่าพี่ต้องกลับไปทำอีกใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหรอแต่พี่อยากนวดเหลือเกินเลยหนูนวดเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
โอ้โห โธ่นึกว่านวดเป็นจะได้ให้รับจ็อบสักหน่อย <laughs> แต่ถามหน่อย งานที่หนูทำอยู่ทุกๆวันเนี่ย ทุกๆเสาร์อาทิตย์แบบเนี้ยการตัดอ้อยเนี่ยทำไมหนูต้องทำด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นงานที่หนักมากๆเลยนะ
ค่ะ
แถมหนูเป็นเด็กผู้หญิงอีกไม่เหมาะกับหนูเลยอ่ะทำไมหนูต้องทำด้วยคะ
ก็อยากได้ตังค์ค่ะเพราะว่าจะได้เอามาให้ครอบครัวค่ะ
แล้วเงินที่หนูหามาได้ทำงานมาได้ หนูเอาไปทำอะไรคะส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปซื้อกับข้าวบ้างค่ะถ้าเหลือก็จะเอาไปให้ยายเก็บเอาไว้ค่ะเพราะว่าเผื่อฉุกเฉินเผื่อยายไม่สบายก็ได้เอาออกมาใช้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ อ๋อเป็นห่วงคุณยายด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือทำงานทุกๆอย่างมาเนี่ย เอาให้คุณยายหมดเลย
ค่ะ
ว่าอย่างนั้น อืม หนูทำงานการตัดอ้อยแบบนี้มานานหรือยังคะทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ประมาณป.5 ป.6 ค่ะ
ชั้นป.5 ป.6 นี่ก็ตัวกระเปียกเดียวเองอะสิ ใช่ไหม
ค่ะ
ออกมาทำตอนไหนครับ
ก็ออกมาทำประมาณตี 5หรือ6 โมงค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ
ค่ะ
อู้แล้วไม่อยากนอนพักผ่อนอยู่บ้านสบายๆเหรอคะ
ก็อยากนอนค่ะแต่
อืม
ว่าถ้ามีคนงานเขามาจ้างจริงๆก็ต้องออกไปช่วยกันค่ะ
ออกตั้งแต่ตี 5เลย
ค่ะ
ก็ทำงานทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า
ค่ะ
แล้วมื้อเที่ยงล่ะครับหนูไปพักทานข้าวตอนไหนอะครับ
มื้อเที่ยงถ้าใกล้บ้านก็จะกลับมากินข้าวที่บ้านค่ะ
อ๋อกลับไปกินที่บ้าน
ค่ะ
อ๋อได้ช่วยดูแลคุณยายด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็กลับมาทำงานอีกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ค่ะ
โอ้โหแล้วเลิกงานอีกทีกี่โมงอะครับ
ก็5 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ
เลิกเย็นเลย
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่จะว่าไปแล้วนะครับน้องเจนนี่ทำงานเหมือนผู้ใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่หนูทำงานอยู่ทั่วๆไปวันธรรมดาหรือว่าจะวันเสาร์อาทิตย์ งานที่เราทำอยู่วันนี้ในระหว่างที่ทำงานเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยบ้างใช่ไหม
ค่ะ
หนูได้กำลังใจมาจากไหนบ้างครับถึงทำให้หนู สู้งานสู้ทุกๆอย่างจนถึงทุกๆวันเนี่ยค่ะ
ก็เพราะว่าเวลาหนูไปทำงานหนูได้เงินมาก็รู้สึกว่าภูมิใจและพอให้ยายยายก็ชมค่ะแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ
ว่าเราทำได้ใช่ไหม
ค่ะ
หนูเคยเอาชีวิตของตัวเองที่ลำบากขนาดนี้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบ้างไหม
ก็เคยค่ะคือแบบว่าเพื่อนเขาค่อนข้างฐานะดีแล้วเขาก็มี
อืม
คุณพ่อคุณแม่
อือฮึ
แล้วเขาไม่ต้องมาทำงานเหนื่อยแบบหนู
อือฮึ
ก็ชีวิตหนูก็ไม่ค่อยดีค่ะที่เกิดมาไม่มีพ่อแม่แล้วก็ต้องเกิดมาลำบากค่ะ
อืม ก็เลยคิดว่า มันไม่ได้เป็น โชคของเรา
ค่ะ
แล้วอยากมีชีวิตอย่างคนอื่นเขาไหมที่เขามีกินมีใช้
ก็อยากมีค่ะ
ก็อยากมีเหมือนกัน เคยโทษตัวเองโทษ ครอบครัวโทษใครๆบ้างไหม
ก็เคยค่ะ
เคยด้วย
เคย
คิดยังไงอะคะ
ก็แบบว่าเกิดมาแบบว่าทำไมเกิดมาต้องลำบากด้วยคนอื่นเขาก็มีตังกินขนมที่เราอยากกินก็ไม่มี
อืม อืมอะไรทำให้หนูคิดได้ว่าเฮ้ยเราต้องสู้ต่อไป
ก็ยายกับพี่ค่ะ
มีคำสอนที่คุณยายหรือว่าพี่เคยบอกอยู่บ่อยๆไหม
ก็มีค่ะก็ยายเป็นคนบอกว่าเราเกิดมาเราจนจะทำยังไงได้ก็เราก็ต้องสู้ต่อไปถ้าเราไม่สู้เราก็จะไม่มีกิน
อือฮึ เออ ถ้าต่อไปต้องเหนื่อยกว่านี้ล่ะ จะสู้อีกไหม
ก็ต้องสู้ค่ะ สู้ต้องสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
อือฮึ
เท่าที่จะทำได้ชีวิตเราต้องดีขึ้นสักวันหนึ่งค่ะ
ใจ ท้อ ขอจงอดทน หนทางที่เดินไป เหนื่อยเพียงไหน ไม่กลัวสิ่งใด ก้าวไป ให้มั่นคง